สวัสดีทุกคนผมกันจาก ZEALOTSX นะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพาทัวร์การลงทะเบียน FIFA 22 Flash Cup SEA Open นะครับ วันนี้เนี่ย มาพาลงทะเบียนก่อน เพราะว่าทุกคนเนี่ยก็น่าจะอยากลงทะเบียนกันด้วยนะครับ เพราะว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะครับสำหรับการเล่นเนี่ยการลงทะเบียนก็เหมือนจะยากแต่มันไม่ยากเลยนะครับก็ทำความเข้าใจไปพร้อมกันนะครับทุกคน เริ่มแรกเนี่ยถ้าหากว่าทุกคนดูในหน้าจอที่ผมโชว์ให้ดูแล้วเนี่ยทุกคนจะเห็นว่ามันมีการแข่งขันทั้งหมดหลายรอบมากนะครับ ซึ่ง week แรกเนี่ยจะอยู่ที่ 25-30 ใช่ไหมไปจนจบที่วันที่ 26 ถึงวันที่ 27 มีนานะครับ ซึ่งมันมีหลายรอบทุกคนอาจจะงง แต่จริงๆแล้วมาดูนี่ครับ การ ลงทะเบียนเนี่ยก็คือ คุณลงทะเบียนเพื่อเล่นเนี่ยชนะเนี่ยจะได้2 point นะครับ ถ้าหากว่าแพ้จะได้1 point แปลว่าไง แปลว่าถ้าเรายิ่งเล่นเยอะ เรายิ่งสะสมแต้มเยอะ เราก็ยิ่งมี point เยอะนั่นเองนะครับ คราวนี้ถ้าหากว่าคุณคลิกลิงก์ด้านล่างแล้วเนี่ยจะมาเป็นแบบนี้นะ ก็เลื่อนลงไปนะครับ ลิงก์เนี่ยกดเสร็จ register เนี่ยจะเห็นว่า วันพฤหัสที่ 8 นะครับ 8 กุมภานะครับ จะเห็นว่ามีคนลงทะเบียนอยู่ข้างหลังเนี่ย200 141 140 ซึ่งผมเนี่ยจะ ลงเตะกระชับมิตรเพื่อโปรโมทการแข่งขันนี้วันที่ 8 เหมือนกันนะ ถ้าหากว่าใครจะตามมาเนี่ยก็ลงทะเบียนตามนี้เลยนะครับ วันที่ 8 เนี่ยจะเห็นว่ามีการเตะทั้งหมด 3 รอบ ทุกคนต้องลงทั้งหมด 3 รอบเลยนะครับ ถ้าหากว่าลงไม่ถึง 3 รอบเนี่ยมันก็จะไม่ครบตามกำหนดเนี่ย แล้ววันที่ 12 เนี่ยจะเห็นว่ามีโอ้โหมีแบบว่า 5-6 แมตช์เนี่ยก็ต้องลงให้หมดนะครับ วิธีการลงยังไง อย่างนี้ครับ มาดู กดปุ๊บ กดตรง แมตช์1นะครับ เสร็จแล้วเขาจะเขียน เวลานัดอย่างชัดเจนนะครับ อ่านตรงนี้นะว่าจะแข่งเมื่อไหร่ คนไทยจะต้อง go inter ต้อง ลงทะเบียนและแข่งให้ชนะนะทุกคนผมเป็นกำลังใจให้ เล่นเนี่ยครับ อย่างนี้ยกตัวอย่างวัน อังคารวันที่ 8 นะครับ วันที่ 8 วันอังคารเวลาทุ่มหนึ่งนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเช็คอินเนี่ยเช็คอินก็คือเวลาที่จะต้องไปเตรียมตัวนะครับ 6:45 ต้องไปรอ standby นะครับ ซึ่ง เขาจะบอกว่าต้องเตรียมตัวenter ใน PSN ที่ลงทะเบียนนะครับ แล้วก็ คนที่ลงแข่งได้ต้องมีสัญชาติอินโดมาเลสิงคโปร์แล้วก็ประเทศไทยนะครับ ซึ่งผู้เล่นต้องมีอายุเกิน 16 ขึ้นไป ถ้าหากว่า ครบตามเงื่อนไขนี้แล้วเนี่ยก็ let's go ครับ ทางขวาคือการ register นะครับ เราต้องแน่ใจว่าอายุ16 นะ แล้วก็ PSN link เห็นไหม แต่มันไม่มีเพราะอะไร เพราะต้องล็อกอินก่อน ทุกคนก็ล็อกอินเลยเลยนะครับ กดล็อกอินตรงนี้ ล็อกอินเสร็จจะมีผมสมัครไว้อยู่แล้วกับคนเพิ่งมาสมัครใหม่ก็กดไปตรงนี้ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครไว้ก็จะขึ้นมาอยู่หน้านี้ครับ คือเขาจะให้คุณสมัคร register ID ของ ESL account ก่อนนะครับ ซึ่งถ้าใครไม่มีก็ต้อง register ผมมีแล้ว ผมก็จะสาธิตให้ดูนะครับ ทุกคนก็กดตรงนี้เลย create account นะครับ สร้างขึ้นมานะครับ จะ register ด้วย Discord ก็ได้ อีเมลก็ได้ Google ก็ได้นะครับ Epic Game ก็ได้ PlayStation ก็ยังได้นะครับ แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ พอ register เสร็จก็ไปล็อกอินแล้วมันจะไปหน้านี้ครับ ทุกคนหลังจากที่คนสมัครเสร็จแล้วนะครับ ID ของ ESL เนี่ยก็จะมี ID ขึ้นทางขวาบนนี้นะครับ ซึ่งทุกคนจะเห็นว่ามันมี requirement มาทางขวานะครับ ทุกคนต้องลงสมัครทั้งหมดโดยลงสมัครยังไง ผมย้ำอีกรอบนะครับ เดี๋ยวจะพลาด ไปที่ลิงก์ลงทะเบียนนะครับ หรือ back กลับมาที่ผมคลิกก็ได้นะครับ เลื่อนลงมานี่ ด้านล่างจะเห็นว่าวันที่ 8 กุมภานะครับ มีทั้งหมด 3 รายการ 3 section นะครับ ซึ่งมันมาคนละเวลานั่นเอง ถ้าหากว่าลงทะเบียนเนี่ยต้องลงทะเบียนทั้ง 3 อันนะครับ จริงๆก็คือถ้าสะดวกแข่งทุกวันก็ลงให้หมดเลย ผมคลิกไปอันที่ 1 นะครับ จะเห็นทางขวานะมันเป็นข้อกำหนดที่ต้องมีนะครับ อายุนะครับเกิน 16 หรือเปล่า ก็กดปรับประวัติให้เรียบร้อย สัญชาตินะครับ ถ้าเป็นไทย มาเลสิงคโปร์ อินโด ตามด้านล่างนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ได้แน่นอน ต่อไปก็เป็นการลิงก์ PSN นะครับ หรือ PlayStation Network แน่นอน ID ที่จะใช้แข่งแหละนะ ก็กดปรับให้มันเป็น ID ของเราให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บกดลงทะเบียนนะครับ กด accept กดลงทะเบียนเลยนะครับ กดลงทะเบียนตรงเหลืองๆเนี่ยนะ กดลงทะเบียนเสร็จปุ๊บยังไม่หมดนะครับ อย่างที่ผมบอกว่าต้องลงทั้งหมด 3 อัน ในอันแรก แต่อันอื่นไม่ได้มี 3 อันนะ บางอันเนี่ย อย่างวันเสาร์ที่ 12 กุมภาเนี่ยมีทั้งหมด 6 อันใช่ไหม ก็ต้องลงให้หมดนะเนี่ย ผมลงอันที่ 1 เสร็จแล้วใช่ไหมครับ ผมก็ต้องลงอันที่ 2 ต่อนะครับ วันอังคารวันที่ 8 เนี่ย มี3แมตช์ 3แมตช์นี่ อันนี้รอบนี้จากทุ่มหนึ่งเป็นทุ่ม 45 แล้ว แต่ว่าเตะเสร็จทุ่มหนึ่งก็ต้องมาเตะทุ่ม 45 ต่อใช่ไหมครับ เตะเสร็จทุกคนก็ต้องมาเตะนี้ เพราะฉะนั้นลงทะเบียนต่อนะกด sign up ปุ๊บปั๊บกดให้หมดนะครับแมตช์ที่ 2 เสร็จไปกดแมตช์ที่ 3 ต่อนะครับ เอาให้ครบนะทุกคนไม่งั้นเดี๋ยวมันจะพลาดนะครับเนี่ยแมตช์ที่ 3 ก็ไม่มีอะไร เวลาก็คือเป็น 2 ทุ่มครึ่ง เขาให้เวลาพักผ่อนเตรียมตัวประมาณแมตช์หลังแมตช์สักประมาณ 45 นาที ไปเตรียมตัว 2 ทุ่ม 15 ไปก่อนเวลา 15 นาทีนะครับ อะไรทุกอย่างเช็คเรียบพร้อมแล้วกดลงทะเบียนปุ๊บกดให้หมด เรียบร้อย ทุกคนกดลงทะเบียนครบ 3 แมตช์ก็รอเขาเรียกเตรียมตัวนะครับ ซึ่งทุกคนลงเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มาดูว่าวันตัวเองว่างวันอื่นอีกหรือเปล่านะครับ นี่ week 2แล้วนะครับ week 1จบไปแล้วนะครับ week 3 week 4มีแมตช์เตะตลอดนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยได้รับรางวัลนะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามี ranking เป็นแต้มมาตรงนี้นะครับ ชนะได้ 2 แต้มนะครับ ชนะได้ 2 แต้ม แพ้ได้ 1 แต้ม เป็นการเล่นคล้ายๆกับตาราง division แต่มาในรูปแบบ รอบๆนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าเอาธงชาติไทยไปปักไว้ตรงนี้ได้นะ มีอินโดอยู่ 3 คน มีไทย 1 คนเป็นคุณมีนนะครับ ก็คะแนนเท่าๆกันเลย เพราะฉะนั้นทุกคนเนี่ยก็ สามารถเอา week 2อันนี้เป็น week 1 ranking นะ ซึ่งจบไปแล้ว week 2ทุกคนก็สามารถไปปักธงชาติไทยตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งผมก็มาโปรโมทให้เท่านี้ อย่าลืมไปลงทะเบียนกัน ผมอยากเห็นธงชาติไทยหลาย ๆ อันในหน้าเว็บไซต์หรือว่าในที่ทุกที่นะครับทุกคน ผมเป็นกำลังใจให้ในฐานะสตรีมเมอร์นะครับ และเดี๋ยววันที่ 8 ผมก็มีเตะกระชับมิตรกับสตรีมเมอร์มาเลยก็จะมา enjoy ไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นเองนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน ในคลิปหน้า แล้วก็รายการนี้เรามาอัปเดตกันเรื่อยๆ เจอกันในไลฟ์ครับ บ๊ายบาย